สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
กุ้ง
ไหน
ไหน
อุ้ย
แม่แม่
อุ้ย ปากยังไงนะ
แพ้กุ้ง
แพ้กุ้งเหรอ
กุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งกำกาม
ทำไมต้องเรียงมาขนาดนั้นนะ
เอาแม่มันดูน่ารักแม่ไม่เข้าใจเลย
อ่า ถามแม่รู้จักคำว่าอีกี้เป็นสกอยไหม
เอออีกี้มันเป็นสกอยที่มันชอบอ่อยเพราะมัน twerk อะ
โอเค
อ่า
I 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 รู้เรื่องแล้ว
อ่า
เดี๋ยว I ทำมั่ง
โอเค
อ่ะพี่บุ๋ม นี่พี่บุ๋มทำได้เชื่อหนู
อาบุ๋มทำสิลูก
แก้มบุ๋มทำได้เมื่อกี้แก้มบุ๋มทำแล้ว
เอ๊ะ
น่ารักอ่ะแม่สกอยอะไรน่ารักอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน
ทำได้ไหม
ไหนลองทำใหม่
เดี๋ยวก่อนทำไมสกอยอะไรน่ารักซูมไปดิ
ทำไม ทำไม
ซูมซูมอีกรอบนึง
วัน
แม่ ดูสกอยน่ารักไปไหม
กล้องต้องมุมสูงกว่านี้
หนูหนูก็ทำได้
อ่าอ่าอ่าก็ได้มุมสูงอ่ะอ่าแม่หลังทำดิ อ่าแม่หลังทำแล้วมันปอบหิวไส้เลยค่ะตอนนี้ อ่าแม่หลังทำแล้วมันปอบหิวไส้แม่ลีลองทำก่อนแม่ลีลองทำก่อน
แม่มองหนูแย่มากเลยเมื่อกี้
เอ๊
อ่า
ะ
แม่สกอยไม่ได้อย่างนี้แม่หิวลาบอะไรอย่างนี้เนี่ย
อันนี้แม่เลียปากอ่ะ
ไม่ได้แต่หิวลาบแล้วค่ะ อย่างนี้คือหิวลาบค่ะ
เออแม่เลียปากอ่ะ
แต่น่า รัก
แต่น่ารักเขาทำอะไรก็
แต่น่ารักแต่
เข้า
อ่า
น่ารัก
กับความสามารถของตัวเองรอน้ำลายหยด
ก็อันนี้เป็นแบบเกาหลี ของเรานี่คือเกาใจเกาใจเกาไทย
อ่า แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้
แล้วทำยังไงอะ
แม่หนูพูดตรงๆนะตอนแม่ทำแม่มันหิวลาบเลือดอะแม่ ไม่ได้จริงๆแม่ดูหนูดูหนูกับแก้มบุ๋มเนี่ย
แม่เหมือนปอบอ่ะ
แม่
แม่เหมือนปอบอ่ะตอนเนี้ย